กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับแม่เลื่อนเนาะครับเนาะแม่เลื่อนงวดที่แล้วเพิ่นก็โชคดีเด้อครับเด้อเพราะว่าแม่เลื่อนเพิ่นก็เป็นคนมีเส้นเนาะครับเนาะเพิ่นถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเด้อครับเด้อ งวดนี้แม่เลื่อนเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อตัวเลขของแม่เลื่อน อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลข
เพิ่นเลยเนาะ
แต่ว่าปู่ตอนนี้มาใหม่เด้อ
โชคลาภกับแม่เลื่อนนำกันเนาะครับเนาะ
จักมื้อนั่นให้หมู่ลูกหมู่หลานฟังๆแน่มันฝึกก็บอกเสียนแม่ว่า
จ้า จ้า
เห็นบ่มันยังวนมาออก57มื้อคืนเด็กเล่า
ครับ
ขึ้นเห็นบ่
ค่ะแม่
โชคดีบ่ครับเมื่อคืนนี้
แม่นแต่ว่าเฮาได้แล้วเฮาจะถิ่มเฮามาตามอันนี้เนาะ
ก็ บ่จะมื้อคืนบ่ได้ซื้อ
อ๋อครับบ่ได้ซื้อ
ไปผู้ขายเด็กติไปคนแก่
ค่ะ
บัดนี้ได้บ่ได้ซื้อ
ครับ
ถ้าแม่นซื้อนั่นสิซื้อเทิงบนเทิงล่างไว้แล้วว่าสิซื้อ5
ถูกเลย
57 75 85 89ก็8ก็สิซื้อ73 78 8 8 3 3 8เนี่ย
แม่ก็ถือแล้วคันว่าหาเจ็ดเนาะแม่เนาะ
มันไม่สิซื้อมาขึ้น แม่น แต่เด้อเขาต้องอย่าลืมเตือนออกเด็กแนวอีก57น่ะ
แม่จะได้ดวงแม่ก็มาแล้วหมู่เฮาก็ได้ตัวเลขมานำกันบัดนี้เฮาต้อง ไปไหว้ปู่ ชวนไปหาปู่
ก็ พ่อใหญ่น่ะก็
เนาะ
แต่ว่าเด็กขาเดียนหาเด็กหามันบ่ได้ออกเลย
บ่
เด็กขาเพิ่นแก่
งวดนี้แม่เห็นอยู่บ่อยู่แก้มเพิ่นยังมีบ่ตัวใด
บ่ได้แก่เพิ่นเข้าเดี๋ยวนี้บ่ได้ออกเลย เลขหานี่ล่ะ
ตัวใด
มันอยู่อยู่
ตัวอื่นมีบ่
มันสิมาออกหาคือหาอยู่นั่นนี่คนมาเบิ่งเขาอยู่มาหันนี่ป่ะ
บ่ครับ
อันเดี๋ยวอันนั้น
ไอ้เพิ่นนั่น
มันเด็กหาอยู่คือเก่าอยู่บ่
ซะก่อนถามมาแม่เห็นของเพิ่นอันงวดนี้นะเห็นตัวใดแน่อยู่ในหน้าเพิ่น
กาโตเก้าเห็นโต05คือเก่าเลยแหละ
เอาบ่
เรือเลขหาบ่ลุกเด้
ครับ
แต่ว่าเลขายังบ่ลบ
เลขหาที่แก้มเพิ่นบ่ได้ลุก มู่น่ะเพิ่นสิบอกนำเลยว่าไงจ้า เอาปะที่หัวจะเป็นเก้าแม่นบ่อยู่แก้มจะเป็น0 057 905ลงไปเห็นหยังแปดจังบอกแปดหลายแปดเป็นหยัง
ครับ
ได้ไปแต้มเดียว
อันนี้พ่อใหญ่เอาไปก็ถือ30 บาท40 บาทนั่นอยู่
ครับโอ้
ดีใจนำเลยเนาะค่ะเนาะ
บ้านนี้ มึงเพิ่นกับพ่อได้ใส่
เพิ่นก็โชคดีอยู่เนาะครับเนาะ
แม่แต่โชคดีอยู่
แสดงว่าดวงเข้ามากับแม่นี่แหละแม่เลื่อนนี่แหละถ้ามาเอาค่ะท่านผู้
ครับ
มันเขาก็หมุนไปหมุนมาจังซี่ล่ะแต่มาถือเลขข้างอยู่นอกวันนั่นน่ะถือ
ชมนะคะจังเจอกัน
มันออกอย่างนอ83หรือว่าออก8อันนี้ล่ะนี่
ค่ะ
มันได้20 บาท
ฮานอยบ่ครับคือเหล็กเรา
แม่บอกลาว
ลาวห้าน้อยมันก็ออกนี่
อ๋อ ครับ
เด็กลาว
ห้าน้อยก็ออกดีอยู่เด้
ถ้าน้อยออกอยู่เลยเนาะแม่เนาะค่ะ
แม่ ออกอยู่ด้วย อันห้าน้อยก็เล่า
งวดนี้แม่ฝันไป
กะบ่
เว้าสู่ FC ฟังแม่เขาเจ้าตามเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ฮอดว่าจะไปหาซื้อของนำอยู่ว่าซั่นเพราะว่า แต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อนำงวดที่แล้วเพราะว่าจ้ะ
เขาก็ซื้อแบบวกไปวกมานี่แหละเด็กหม้อเนี่ยมัน 5783แม่นบ่
ค่ะแม่
นั่นล่ะอาทิตย์ก็ซื้อ578 075ไปจังซี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เฮาซื้อนั่นบัดนี้ก็เลยมาซื้อ8780 785 บัดนี้เราก็มาตีเด็กแปดลงมาเด็กสามนี่เอาศูนย์ลงมาใส่เด็กเครื่องบนเครื่องล่างมาหัน
ค่ะ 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 ค่ะแม่
ก็เลยมาสับเอา
ครับ
ว่าเด็กสามคือเด็กศูนย์นอรอลงมือกระลากก็เลยได้
โอ้สลับภายในสี่
ต้องซับ
แม่
ตัวเนี่ย
ได้สี่ตัวสี่ตัวแน่นอนหมุน
หมุนหมุนหมุนเอาจน
ครับ
ขันเนาะ
หมุนเอาจนได้
แม่
มีโชค
<laughs>
ก็เลย
กันเนาะครับเนาะ
ได้เล็กๆน้อยๆพ่อเลยใส่อยู่
ครับ
วันนี้มักตัวใดถามเนี่ยผู้มีเส้นนี่ต้องถามซะก่อน
ไอ้ ว่าสิเอาสองเก่า
วันนี้
มักสองเก่า
แม่ มาสองเก่า
คิดว่าจังไดคือมีสองเก่ามานี่แม่
คิดว่า อันตอนไปงานศพเนาะไปงานศพได้แล้วเขาผูกคอตายเขาผูก
ครับ
ผู้ใด
คอตายเล็กน้อย
อืม
แต่โดนนะบ่
อยู่บ้านบอกสองสามหมื่น
เอ้า
แม่
เมื่ออันเดียวห้าก้อนน่ะก็ผูกคอตาย
คนละเจ้าเนาะ
ไปผู้ชายบัดนี้ยิ่งเล็กกว่าผู้สาว
เอา
อืม
มาใหม่อีกบ่
อายุ 28 ปีแม่
แม่ 28
28 ปีนี่
ผมมาที่ก่อนสองสามมือ 25 ปีไหม
เอา 25
28
<laughs> ครับ
อันนี้ 28บ่
ผู้ชาย 28 ปีบัดที่นี่มันได้มา
ครับ
โอ้
เข้าฝันนั่นแม่บ้าน
ครับ
อันก็ได้ถามแม่บ้านว่าแม่บ้านเลยบอกคนว่าแม่บ้านทำงานอยู่หันคอนผู้เพิ่นตายแม่บอกแต่ผมจะสิมันสิอะไร
ครับ อืม
นี่บักคำนี่มันตาย
ถือว่าเหียนเนาะแม่เนาะ
แม่น บักคำมันผู้ชายนี่มันมาบอกแม่แกถูกเลยมันบอกคือน้ำไปเล่ามันมาออกสาม
ครับ
อันผู้ผูกคอตายนะบ่
แม่ผู้ชาย312ทุกอะไรน้ำเพิ่นอยู่เลย
เออหนูได้ยินน้องแมวเว้าอยู่ว่าผู้
ครับ
แม่
นี้ล่ะพี่ซูเพิ่นเสียแล้วเพิ่นมาบอกคนถูกเลขว่าซั่น
นั่นล่ะ คือแบบตอนนั้นก็กระตือเรื่องเพิ่นอยู่
ครับอืม
312
อันนั้นก็ผู้ผูกคอตายคือกัน
แม่บักคำมัน28 ปีได้บักน่ะ
ครับ
แม่น
28 บัดที่มันมาออก312บ้านเลขที่เงื่อนเขาเจ้าเวทบ้านเลขที่หน้า
ค่ะ
ครับ
ที่เขาเจ้าเอาใบเอาเครื่องมือแม่เขาเลยไหม
ค่ะ
นั่นแหละเป็นทะเบียนบ้านเป็นนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
หน้านั่นแหละ
ก็เอิ้นเป็นทะเบียนเนาะแม่เนาะขึ้นทะเบียน
แม่นั่นแหละ
เป็นหมายเลขที่นี่นะครับ
บ้านไว้
แต่ที่เขาผู้นี้ก็28แต่ว่าเพิ่นมาบอก2เก่าบอกมาขึ้น
<laughs> อ๋อบอกมาขึ้น
เพิ่นเสียได้จักมื้อ
ก็ไม่ได้หาหมื่นนึงติ
เพิ่นก็มาเข้าฝัน
ครับ
อันผู้หมู่เดียวกันทำงานแม่บ้านอยู่นำหัน
ครับ
จ้าแม่
ก็เลยว่าที่บอกว่าอันจะบอกเจ้าของเด็กเพิ่นนี่เลยโอ้ยของคนที่ลูกอันเขาขายของเพิ่นหนาวหนาวหนาวว่าหนาวก็สั่นเพิ่นว่าอาที่มันไปกวดเตียงถ้าพุ่มสาดเตียงเพิ่นหาผู้ตายน่ะ
ครับ
ค่ะแม่
คือพอเขาเนี่ยสิเอาเตียงออก
ครับ
ค่ะ
เอาเตียงออกบัดที่เลยว่าจะเอาเตียงไปบริจาคบ่เอาแหวงใบนี่ไหม บัดที่ผู้แม่บ้านเลยสิเอาหอ
อืม อืม
เพราะว่าพอผู้ที่ลูกเย็นไปหมด
ครับ
ค่ะ
บาดได้แทน เอาผ้า ปูที่นอนนั่นไหม
ค่ะ
เขาเจ้างัดเขาเจ้าเอาไปปกศพไปไหม
ค่ะ
บัดที่นี่ซุ่มแม่บ้านมันบ่จังหยังเนาะแค่ไปปอมจะได้ตู้ไปแม่นบ่
เอาไปไว้ตู้ให้หยังล่ะ
ไม่ตู้ให้เงินก็ว่ามันใหม่มันงามแม่นลูก
ครับของใหม่
โอ้เสียดายของ
ลูกคนรวยแม่นบ่
ครับ
เสียดายของยังไหม
แต่ว่าเลือดมันบ่มีแม่นบ่ก็ไปพกไว้ซื่อๆแม่นบ่บัดที่นี่ซุ่มปอติ๊กตึงมาตรวจมาหยังก็เลยสิคือผ้าอ้อมบ่เพราะว่าหล่นตาโตตาเผยบ่เลย
อ๋อค่ะ อ๋อ
<laughs> ครับ
เปื่อยได้บ่
แต่ที่ไม่ได้ทำแต่ว่าเปียมาจังเปื่อย ก็เลยว่าได้หน่อยซุ่มนี้ เขานอนเขาบ่มักใส่เสื้อผ้า
โอ
อ๋อครับ
ว่า
้
ครับ
เบิดนั่นเขาจะเอาไปในห้องเขาจะบ่มักใส่เสื้อผ้า
โอ
ครับครับ
้
ก็เลย
อยู่แบบสบายนะครับเนาะ
แม่ก็เลยไปส่วนตัวเจ้าของไปติ๊กติ๊กแต่ไปสอใส่บ่ล่ะโอ้ใส่กับประตูนี่ไงประตู
ครับ ต่ำๆเนี่ยครับ
แม่นประตูก่อนจะเปิดเข้าไปจะไม่หอกเขาไหม
ปลูกหมองใดอ่ะ
อืมบ่น่าเชื่อนะ
ว่าได้มองต้องผมจังสัน
เอ้ามันคือสิตำๆมันคือสิเป็นหยัง
ก็จังว่าก็คือตายได้ค่ะ
หนูก็เงิด
<laughs>
คนผู้ปกครองในผู้บางใหญ่เด้ปฏิประตูใหม่เนี่ยจะมาเป็นไม้ซักไม้เนาะดีๆเนาะ
เด้ ผู้ชายผู้ชายบ่นี่
ไม่ยิ่ง
โอ้ผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
แม่ ที่ออกท่องจักหน่อย
โอ
ครับ
แต่ว่าเพิ่น้ก็เป็นแบบคนรวยเนาะใส่แต่เงินแบบว่าที่แบบเป็นเสมอยังเป็นจังได๋เป็นโรคซึมเศร้าจังซี่
ครับ อืมครับครับ
อื
เป็นพวก
ม
คนซึมเศร้าจักหน่อยแต่ว่าก็รู้เรื่องหมด
นะ
อายุเพิ่น28 ปีบ่ครับ
อายุที่8 28ปี
28 ปีนะครับเนาะ
ค่ะแม่
28แล้ววันนี้แม่บ้านก็เลยว่า อัน โอ้ยอันแม่เอิ้นป้าเนาะป้ามาทำความสะอาดหายยังไม่ได้ป้าเห็นได้เห็นไปป่าหนาว
ค่ะแม่
ครับ
เด้อ
ค่ะ
ก็ได้มาสอนให้ฟังก็ได้ว่าขอดีเพิ่นแน่ได้ว่า
อืม
คือจังสิมาขนาดนี้ว่าซั่นก็ได้ว่า
ผู้จังสิให้คิวเนาะ
แม่นบัดนี้ได้ว่ากลางคืนมานั้นได้มาฝันว่า
จ้าแม่
อีนางนี่มาขอบคุณ เพิ่นบอกเศร้าเดียวนี่พากันบอกมื้อนี้
คือเอาคนลุก
ก็ได้ว่า ป้า นางขอบคุณหลายๆเด้อนางไปหม่องที่ชอบแล้วล่ะ นางสิมา นางสิไปแล้วเด้นางสิไปอีดีนางสิมาล่า
อืม
ขอบคุณที่เฮ็ดนำนางขอบคุณที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกมาให้กินต้มไข่ให้กินเนี่ยแม่บ้านที่เห็นน้ำมันน่ะเด้ลูกเขาเจ้าแม่
ค่ะแม่โอ้เพิ่นดูแลเนาะ
แม่รู้แล้วกันหน่อยเลย
ค่ะ
มาที่ไม่ว่าอันป้าดีอันเอออันนั่งสิไปน่ะก็ไปซะไปดีเด้อล่ะ
ค่ะแม่
อย่ามาเฮ็ดให้ป้าเห็นเด้อ อันนางบ่อันสิไปดีไปหยังก็ไปตามคนก็ตามไปพบที่ดีห้องเจ้าอีหลาให้บอกจะเลือกมาจังสิผู้นี้ว่าสิ
อืม จ้ะ
จ้าแต่ว่านางสิมาล่านางบอกขอบคุณได้หลายเฮ็ดน้ำมากมาก
ค่ะ
เอาก่อนสิไปคือบ่ให้โศกอัน คือบ่ให้โศกป้าแน่ป้าแห้งทุกข์แห้งยากผู้นี้ว่าสิเนาะ ป้าที่ก็ได้ว่า
ขอเนาะ
เอาแต่ว่าบ่บอกนำเฮาบ่อวยหน้าเพิ่นเฮาได้ก้มหน้าเพิ่นว่าสิซุ่มผีนี่แหละ
ค่ะ
ก้มหน้ากูสู้ที่ยังถามไปเฮา
ค่ะ
อันนั้น อันสิไปนั่นก็เอาซะเด้อสองเต้า
ค่ะ
สองเต้าแน่ๆเด้อ มันก็ว่าแต่สิมันบอกให้ผู้นี้เอาแน่
อันนี้คือผีบอกเนาะอันนี้เนาะ
แน่นผีบอก
แต่บ่ได้หันหน้าเบิ่งเฮาเลย
บ่เบิ่งเฮาเอ้ยที่ไปผมมีแต่หันหลังนี่น่าจะไปเด้อเด้อสองเต้า
โอ้บ่แม่
มันว่าจังซั่นนะ กับป้าเปื่อยคือกันบอกแม่นบ่เพราะว่ามันไปน้ำส้มนั่นนะว่า
อืมเพิ่นบอก ครับ
อื
สายน้ำปลาเปื่อยบ่
มบ่แม่
ครับอืม
เพิ่นก็ว่าเขาจูนพูนเขาจะให้ลูกเก็บเอาไงตังไปเนี่ยหรอ
คนลุกแล้วแต่งตัวถาเฮาสิไปเพิ่
เอาแม่นบอกว่าเพิ่นไปวางเพิ่นว่า
น
เพิ่นไปคาบเดียวเพิ่นว่า
เพิ่นไปแต่รุ่นข้าวเหรอ
บ้านเลขที่เพิ่นรู้จักอยู่บ่ครับกันไว้
บอกเลยจากพันบ่ได้ถามเพิ่น
ครับ
นี่แต่ว่าอายุ
เพิ่นอายุเท่าใดอันนี้ผู้ฝันนั่น
28
บ่แม่นผู้ฝันนั่นแหม
ผู้ฝันอายุอัน50 57
ต้องจดอายุเพิ่นไว้ก่อน
57ผู้ฝัน57 58เพิ่นมาเพิ่นสิ60แล้วเด้
อันนี้
ผู้ฝันนั่นก็56 50 57 58อ่ะ
ครับ
เหลืออีก2 ปีเพิ่นก็60แม่น
ประมาณนี้ ค่ะอ๋อค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นรุ่นเอื้อยอยู่2 ปี
58
57
58ครับ
อ๋อ
58แม่น
ค่ะ
เพิ่นว่าอุ๊ยก็ใกล้สิได้อันเบี้ยแล้วเด้เพิ่นก็ว่า
แต่ว่าผู้บอกเลขนั่นผีมาบอกเลขนั่น29บ่ค่ะแม่
ครับ
29 29แต่ว่าอายุนั่น28
29
อายุ 28 แล้วเพิ่นบอกใน
อายุเพิ่นเสียนั่น 28
แม่
จดไว้ซะก่อนเนาะแม่เนาะ
29ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอันแม่เด้อว่าซั่นอันเอาเลยป้าป้าเฮ็ดนำนางอันนางสิตอบแทนป้าป้าเฮ็ดนำนางนางบ่มีแนวเสียแล้วนำมันลาว่า
บ่
เอาก่อนสิไปคือบ่ให้โชคให้ลาภกันป้าแน่ เอาซั่นน่ะ29เอาไป
อืมครับบอกตรงๆเลย
บอกตรงๆเลยเพิ่
อื
ครับ
นก็มาบอกกับหมู่ไว้ก็เลยถามเพิ่นเออหันเจ้าถามข้อยแล้วข้อยสิบอกเจ้าว่าซั่นมันแม่นที่เจ้าว่าอยู่หันข้อยมันนึกถึงกันว่ามันเลยว่ามาขอบคุณข้อยลองคืนเพิ่นว่า
ม อืม
ครับ
แล้วเมื่อคืนเป็นวันศีลน้อยดิ
อืม ค่ะแม่
มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่
ขนลุกแล้วหนู
วันศีลน้อยนี่แบบพวกพี่สิมาได้แม่นบ่วันศีลใหญ่สิค่อยมาว่าได้
แต่ว่าหนูเชื่อเด้
ครับแม่
แม่นมันสิหน่อยมาได้อยู่ หนูขนลุกหนูเชื่อแม่แม่
แล้ว ตรงแรงตรงแรงนี่สิมาบ่ได้แหมหล่อนเลยมาก่อน
เชื่อเนาะ
หล่อนเลยมาบอกเพิ่นก่อน
แต่ว่าเพิ่นก็สิคิดถึงบุญคุณที่แม่บ้านเฮ็ดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า แม่ เฮ็ดทุกอย่างเสื้อผ้าแพร่เสื้ออะไรจะได้ซักหมด
อื ม
ทุกสิ่งทุกอย่างนอนปับปับปับปูที่นอนปับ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 
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดให้หมดทุกอย่างทุกแนว
อืม
อันนี้ ป้าลวกมาม่าให้หนูกินหน่อยป้าต้มไข่ดาวให้หนูกินหน่อยคุณเราต้องจับผมมาม่า
อืมอันคุณแม่นผู้เพิ่นเป็นแม่บ้านนี่เพิ่นมักโชคลาภบ่
มากเพิ่นก็มาซื้อคือกันแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านโจเพิ่นมาเป็นแม่บ้านอยู่หั่น
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็หาเพิ่นบ่เพิ่นคนบ่มักเว้า
อืม เพิ่นถูกบ่อยบ่
คือแต่ว่าเพิ่นก็หันคนบ่เพิ่นบอกไปกับสุข่อยเพิ่นรู้กันจังซี่แหมแม่
กับคนสนิทเอาคนสนิทเนาะค่ะเนาะ
หันส้มเสียบ่อนเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่จากับไผเพิ่นคนบ่มักเว้าหลายนะ
อืม อืมเอาแต่คนสนิทเนาะ
แม่นหมู่นี่ก็ถามจ้าจ้าก็เว้ากันธรรมดาเพิ่นมาซื้อตำบักหุ่งอยู่หันประจำกับเขาอยู่ร้านสะพานลอย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นั่นล่ะก็สิได้คุยกัน
ค่ะแม่
ก็คุยกันธรรมดาเพิ่นก็เลยว่า ได้เพิ่นมันอีนางให้โชคใจจะซื้อลอตเตอรี่นำไปเด้อก็เลยว่าซื้อเจ้ากูเลยยายบ่เสียดายจะ200 เลขหน้าเลขหลังเจ้าเอาโลดเด้อ29ก็เลยบอกเพิ่นแม่นบ่ยายแม่นเจ้าเอาโลด
ครับ
เนาะ
ก็เลยว่า
แม่นแหล้วเนาะ
เอาเถอะเกิดว่าจะลงยี่จะถือรถไปรางวัลที่หนึ่งได้ยายก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
อื
แล้วเจ้าก็ไล่ไปได้แต่อายุว่า
ม เพื่อเฮามีโชคก็สิได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นแม่
แม่นแต่ว่า28สมมุติว่าเจ้าก็ไล่ไปได้แต่อายุนะเด็กๆแล้วมาถึงไม่หกโตนบ่
ค่ะ ค่ะแม่
บัดเจ้าก็ไล่ไปแต่อายุเจ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เจ้าอายุอัน50 57 58บ่
ครับ
ค่ะแม่
ก็เป็น58แล้วก็2อันแล้วก็29 27ยังเป็นสิก็ได้ว่าไล่
หกตัวพอดี
ไล่มันหกโตพอดีก็เลยว่า
แล้วเฮาก็ไปหาซื้อบัดนี้
แม่น
ถ้าเห็นถ้าเฮาตามที่เฮาไล่ล่ะค่ะมันมีเฮาก็จับไว้
แม่นแต่ว่าสิไล่เบิ่งอยู่ได้เทื่อเกิดมันให้โชคเนาะมัน
เฮาต้องเฮ็ดซั่น
ครับ
บ่แน่นอนเลยเนาะ
แม่นบ่นี่แม่หกตัวนี่บ่
ครับ
เห็นว่าเขากับรับเอาแม่นบ่ล่ะ
อืม
58 50
ก็คือเหรอครับ
57อันแม่นอัน57พอเพิ่นมาแล้วอีก2 ปีเพิ่นก็ 60
โอ้ เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าสิจ้าเพิ่นว่าอายุเพิ่นน่ะ
จ้ะ แต่ว่าการ
แสดงว่าเพิ่นก็หา
ที่บอกเลขนี่วงไว้29ก็ได้วงไว้ 29แต่ว่าลง57ไว้พ่อแม่เพิ่นว่าเพราะว่าแม่เลื่อน
อ๋อ 57 58
57นี่ 57นี่มันเด็กเข้าได้เด็กอันอวดก่อนน่ะเนาะเทื่อมันมาก
แม่เลื่อนนี่เพิ่น แม่
อืม
ตามตาม
เทื่อมันยั่งไหม
ตามตาม
แม่ เทื่อมันออกเด็กไงอย่างนี้
แม่เลื่อนเราคิดเลขมันทุกซอดเด้อบ่แม่นหยังได้แม่ความเล่าเด้คันบ่คิดหมดทุกซอดนี่สิบ่ถึกในงวดที่แล้วเพราะว่าเลขงวดที่แล้วคันบ่ตัดเลนคือบ่ได้ เนาะแม่เนาะ
แต่ละอินว่า มาไม่ที่ไรแต่เดือนหน้าเนี่ยไปถวายเพิ่นจะ
บ่ได้ถามแม่เอ็นบ่
แม่เอ็นแต่จะว่าป่วยอ่อยต่อยปีจะว่าอีแมนบ่เป็นเขาขาดเลยได้ว่าป่วยลูกหลานถึงหน่อยถึงหลายก็มา
อ๋อ ค่ะ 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 โอ้ยบ่เอิ้นจะตากว่าแนวเนี่ยนะเพราะสิได้ถ่ายลงคลิปเนี่ย
ไอ้ และถึงหน่อยถึงหลายก็มา
ค่ะ
อันถวายเด้อแต่ว่าบ่ให้ลืมเด้อจ้าต้องให้ปังๆจักเทื่อแน่ไป
ค่ะ เนาะแม่เนาะ
ครับอืมค่อย
ไอ้
ให้หนูมาฟ้อนนำเด้อ หนูอยากมาฟ้อน
บ่ลืมเด้อปู่อัน โดมเลี้ยงหมู่ลูกหมู่หลานก็ตั้งใจอยู่แต่ว่าปู่ให้บอกตรงๆนี้แต่ว่าหมู่ลูกหมู่หลานปึก
ค่ะ แม่น
ครับ
หมู่เพิ่นมาแต่ไกลๆกะ
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ให้หลายเฮาก็อยากได้หลายอยู่
อืม
แม่นแม่น
เด้เนาะแม่เนาะนะคะ
ก็เห็นเฮาสิทิ้งมันก็ทิ้งไว้แม่นบ่แต่ที่เฮาก็จับขึ้นจับลงเห็นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
บัดนี้ก็เลยคิดว่าอุ๊ยแก่เฮ็ดตังเพิ่นเป็นข้าเพิ่นผู้เฒ่าบ่
ค่ะ
เอา905สักปียังจะไปเท่าดวงนี่เจ้าเก็บอยู่มัน
905 0805มันเต็มนะครับเนาะ
ไต บ่มาไตคัก
เอาพี่น้องก็ได้
ครับ
แท้ซั่น
ไปลองเบิ่งแต่ว่าอันโชคลาภนี่ต้องฟังแม่เลื่อน
ครับ ขอขอบคุณแม่เรือนนะครับเด้อ
แม่เลื่อน
จ้าจ้า
แม่สวัสดีครับ
ฟัง
จ้า
นะคะ
ครับครับ
แม่เลื่อนเล่าให้ฟังนี่ถูกต้องนะคะ
ขอจะโชคมันหมานํกันนะ
จ้า
ท่านผู้ชม
ครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของแม่เลื่อนเด้อครับเด้อประจำงวดวันที่16ธันวาคม2565นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง100%ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ